ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับ WANNAPOW ในช่อง WANNAPOW Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาลองเครื่องสำอางจากแบรนด์นี้กันดีกว่าค่ะ เขาส่งมาให้สักพักใหญ่แล้วนะ นี่ UZI Cosmetics นะคะ ของคุณขวัญอุสามณีนะคะ ทุกคนจะมีประมาณ สามสี่ อย่างอะค่ะ อย่างแรกเลยก็นี่เลยจ้ะ ส่งมาให้แบบหลายซองมากๆ ก็จะเป็นตัวนี่นะคะ The Beauty Charming Yes ก็จะมีความแบบว่าเป็นคอลลาเจนนวัตกรรมใหม่เปปไทด์คอลลาเจน หมื่น มิลลิกรัมนะคะ ส่วนผสมจากเมลอนฝรั่งเศส กลิ่นหอมไม่คาวทานง่ายนะคะ
คอลลาเจนก็จะช่วยเรื่องผิวพรรณเนาะหลุมสิวกระดูกกระเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยพวกข้อต่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยตัวคอลลาเจนก็จะเข้าไปช่วยนะคะสร้างความยืดหยุ่นให้กับเออข้อต่อของเราแล้วก็ผิวของเราหรือว่าหลุมทรงสิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วยได้หลายอย่างมากๆเลยแล้วก็ลดการเกิดสิว
ฟื้นฟูผิวปกป้องผิวจากแสงแดด เป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ เช็ค อืม กลิ่นแบบออกแนวสตรอเบอรี่
ไม่คาวค่ะ
ชิวๆ กินได้ง่ายๆ สบายๆ เลย โอเค ต่อมานะคะ นี่เลย UZI Two Way Contour Powder เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของเมืองไทยเลยที่ปกป้องแสงแดดได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้
แป้งพับออร์แกนิกด้วยปราศจากสารเคมีไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ว่าไปนะ packaging เขาอุ้ย ดำทองหรูหรา
ชื่อของเขาก็เป็นแบบ Two Way Contour Powder นะคะ นี่มาดูสีกันนะคะ ด้านนี้นะคะเบอร์สอง นี่ด้านนี้เบอร์สามนะ สีโทนเหลืองแล้วก็ค่อนข้างจะเข้มแบบโอเคเลย
เราจะใช้ทั้งสองสีเลยสีเบอร์สองอ่ะเราจะทาแบบช่วงกลางหน้าแล้วก็เบอร์สามจะทาช่วงกรอบหน้านั่นเอง
ราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีตัวดินสอเขียนคิ้วค่ะ เป็น three step cushion eyebrow นะคะ แล้วก็ตัวดินสอเขียนคิ้วเนี่ย สองร้อยยี่สิบ บาท ก็จะเป็นดินสอหัวสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ step ที่สอง เป็น cushion เป็นผง เป็นฝุ่นอย่างเงี้ย เออ ลงทับลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อความติดแน่นทนนาน
step ที่สามก็เป็น spoolie brush เอาไว้แปรงให้ขนคิ้วเรียงเส้น
แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นลิปสติกนี้แล้วได้มาสองสี สีนูดกับสีส้มนะคะ
ลิปสติกเนื้อ matte ออร์แกนิกนะคะไม่มีส่วนผสมของสารเคมีไม่มีแอลกอฮอล์หรือน้ำหอมเป็นเนื้อ matte สูตรพิเศษพร้อมบำรุงเม็ดสีแน่นทนนานกันน้ำไม่ตกร่องนะคะแล้วก็ส่วนผสมออร์แกนิกนำเข้าและผ่านการวิจัยจากประเทศฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ
มีเลือก สิบสี่ เฉดสี แปดร้อยเก้าสิบ บาทจ้า ปะแป้งพับกันเลยค่ะ
แป้งพับแป้งใจใดๆเอ่ยนะเบอร์สองเนี่ยเนี่ยสีเป็นแบบโทนเหลืองอันนี้หน้าลง skincare moisturizer นะคะแล้วก็กันแดดมีมีรอยจุดดำๆรอยแดงข้างจมูกอะไรว่าไปแล้วก็มีความแห้งของผิวที่ตกสะเก็ดอะค่ะเพราะว่าเราเป็นสิวแล้วก็ชอบแกะสิว blah blah blah
นี่แป้งเบอร์สองกบใต้ตานะคะฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ก็ปกปิดดีอยู่นี่เลย
คอนซีลเลอร์ไม่ต้องนะเราว่า เนื้อแป้งค่อนข้างจะแบบบางเบานะคะเราคิดว่าแบบจะหนากว่านี้รู้สึกว่าเออขนาดใช้พับของเขาอะรู้สึกว่าบางแต่ปกปิด จากนั้นสีเบอร์สามค่ะนี่ เข้มทีเดียวเชียวเดี๋ยว swatch ให้ดู เห็นปะ
หน้ากับคอเราสีค่อนข้างจะโดดกันแบบมากๆเลยแหละปกติเราจะใช้แป้งสองสีอยู่แล้วสีสว่างใช้กลางหน้าสีเข้มจะใช้แบบพวกตรงคางตรงกรอบหน้าค่ะ
ก็จะทำให้หน้ากับคอมันโอเคไปไหนมาไหนด้วยกันได้จ้า อ่ะนี่นะคะลงให้ดูครึ่งหน้าแป้ง Two Way ของ UZI Cosmetics นะคะนี่สีเข้มนี่พอดีกับผิวตรงคางเรามาก
เห็นไหมจริงๆเราจะมีรอยแบบดำๆเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยปิดไปเลยจ้าไม่รู้สึกว่าหนาด้วยนะ อ่ะลากมาที่คอเดี๋ยวมาลงทั่วหน้ากันค่ะ โอเคค่ะลงทั่วหน้าเสร็จแล้วนี่หน้าแมทเลยด้วยแป้งสองสีนะสีเข้มตรงกรอบหน้าแล้วก็สีสว่างตรงกลางใบหน้าปกปิดดีมากดูดิ แล้วก็บางเบาสบายผิวด้วยอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าเออเรารู้สึกว่ามันบางจริงๆแล้วสีแบบพอดีผิวจริงๆ
มาต่อที่การเขียนคิ้วดีกว่าจ้าอ่ะก็แปรงออกก่อนเอาพวกฝุ่นผงแป้งออกไปแล้วก็มาเขียนด้วยดินสอมาดูสีเบอร์สองของเขากันนะจ๊ะ สีเข้ากับ สีแบบโอเคกับคิ้วเราเลยอะ
เนื้อดินสอเขียนคิ้วที่ไม่ได้นิ่มจนเกินไปจนเราเขียนแล้วมันแบบเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแข็งจนแบบเขียนแล้วก็ถอนเอาขนคิ้วเราออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนื้อแบบเนี้ยกำลังดีแล้วความหัวตัดก็คือใช้ง่ายอยู่แล้ว
แล้วก็แปรงเพื่อความเนียนของเนื้อดินสอ
เห็นไหมหน้าที่มีคิ้วกับหน้าที่ไม่มีคิ้วคือมัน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 ต่างกันจริงๆทุกคนแล้วก็ step ที่สามก็คือเป็นตัว cushion ของเขานะคะสีตัว cushion ประมาณนี้นะคะ
ลงทับไปจ้ะ โอเคเลย เราชอบ
เดี๋ยวมาดูความติดทนกันอีกทีเนาะทั้งลิปสติกแป้งพับดินสอเขียนคิ้วเนี่ย เสร็จแล้วเขียนคิ้วสองข้างนะคะลิปสติกนี่เลยไม่หมุนตรงนี้ไม่อันนี้สีนูดๆนะคะนี่
กลิ่นหอมด้วยนี่สีนูดกับสีส้มอันนี้นะคะส้มจริงส้มจังแต่นูดคือแบบสวยนะเดี๋ยวทา อือหือ เม็ดสีแน่นมากทาเดียวๆคือป่วยนะแต่ใครที่มีริมฝีปากคล้ำต้องชอบแน่ๆเลยอะอย่างเราเป็นต้นต้องการสีที่แบบนูดจริงๆเพื่อมากลบรอยคล้ำเดิมของปากเรา
เนื้อบางเบาสบาย ไม่ยืดด้วยสีส้ม
เนื้อเขาดีนะคะ แต่สีส้มนี่อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่
ส้มนี้อาจจะยังไม่ได้เนี่ยมองในกล้องเราก็โอเคนะเดี๋ยวขอแอบไปแต่งตาแล้วก็เติมแก้มเติมปากแล้วมาเจอกันค่ะโอเคค่ะทุกคนนี่ไปแต่งหน้าเพิ่มตาปัดแก้มแล้วก็ไล่ดั้งมาแล้วนะคะก็จะได้ลุคแบบนี้นะเดี๋ยว
มาอัปเดตให้ดูค่ะว่าสามผลิตภัณฑ์จาก UZI Cosmetics เนี่ยใช้ไประหว่างวันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ สิบหกนาฬิกานะคะ สิบสามนาที
อะไรยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตค่ะตอนนี้คือปากไปเติมสีแบบชมพูมาหน่อยให้มันเข้ากับผิวเรามากขึ้นนะคะแต่โดยรวมคือความรู้สึกแบบ first impression คือดีทั้งหมดเลยนะนี่เขียนคิ้วแป้งแล้วก็ลิปสติกนะคะแล้วก็ตัวน้องคอลลาเจนด้วยรสหวานรับประทานง่ายนะคะ มาเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะว่าจะเป็นยังไง กลับมาแล้วค่ะสองชั่วโมงผ่านไป
ดูในกล้องคือมันมากเลยนะ แต่ว่าดูในกระจก ก็มันนี่คือหน้าที่ผ่านการขับมอเตอร์ไซค์ กี่โลได้อะเข้าใจบ้าลงแบบตกเย็นไม่มีอะไรทำแว้นมอเตอร์ไซค์เล่นมาสั้น
ก็สองชั่วโมงผ่านไปแล้วว่าควบคุมความมันแบบไม่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าความมันก็ขึ้นมาแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเราบำรุงผิวเยอะแล้วก็เป็นคนที่ผิวมันมากๆ
แล้วอากาศค่อนข้างจะอบอ้าวเพราะว่ามีฝนแล้วก็มีความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเป็นประมาณนี้แต่สำหรับเราเราว่ามันยังดูโอเคอยู่เพราะว่ามันยังไม่มีส่วนไหนที่หลุดออกไปเลย ส่วนปากก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาตรงขอบมันก็ยังอยู่แหละข้างในก็มีหลุดบ้าง แต่เราว่าเนื้อของเขาค่อนข้างที่จะบางเติมทาทับได้
ส่วนคิ้วคือ love มากสีสวยเขียนง่ายมาเดี๋ยวจะซับหน้าให้ดูแล้วกันนะคะ
ใช้ทิชชู่ธรรมดานี่แหละซับให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ นี่เลย มีแป้งหลุดออกมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เนี่ยซับแล้วก็หน้าก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ซับเบาๆซับนิดๆหน่อยๆโอเคเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ความมันเท่านี้สองชั่วโมงผ่านไปเราถือว่าไม่ควบคุมความมันเท่าไหร่แต่ก็เป็น finish ผิวที่เรารับได้เราโอเคนะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกสองชั่วโมงผ่านไปแล้วกันนะคะ ทุกคนคะกลับมาแล้วค่ะหลังจากซับหน้าไปสามชั่วโมงแล้วก็ลงแป้งไปห้าชั่วโมงนะคะนี่ผิวหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะดูในกระจกก็จะเป็นลุคแบบเป็นงานผิวอะไม่เป็นแบบว่าแครกแครกแห้งๆแตกๆ
โดยรวมเรารู้สึกว่าโอเคมากๆเลย แต่ว่ามีเรื่องของสีที่ drop ลงนะ ก็คือมันจะแบบว่าทำให้หน้าดูเข้มขึ้นนิดนึง แต่ว่าดูในกล้องอย่างเงี้ยโอเค แต่ว่าดูในแบบว่ากับกระจกอะดูในตัวจริงคือเราว่าสีแป้งมัน drop ไปนิดนึง แต่ว่าความงานผิว ความปกปิด ความเนียน ความเบากับหน้าเราให้เลย โอเคมาก
มาก็ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆจาก UZI Cosmetics นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางมากมายหลายทางเลยส่วนตัวก็ใช้ได้ลองทั้งสามตัวบวกกับคอลลาเจนหนึ่งอย่างก็รู้สึกว่าเออไม่มีอะไรบ้งนะ โอเคหมดเลยจ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ